ป้าตื่นเช้าๆมาหนาวแท้น่ะอากาศเย็นแท้นี่ ยังมรถบ่พรได้เนาะ เพิ่นล่ะ มาหน่อยยังนะ อ่ะสบายดีป้าลุงนะ
ไปดิฮะ
<laughs> หนี ว่า เห็นว่าเนื้อลายคือว่าใช้เสื้อแขนยาวแน่นี่
อ่ะสบายดีฮะทุกอ่ะ
น้ำได้นะมึงเดี๋ยวนะ
ทุกงามไหม โอ้ยทำได้กูหิวไหม น่าฮะ
<laughs>
หันแล้ว
กับสบายดีย่ำเศร้าเด้อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้ไง
จะอุ้มจะอุ้ม
น่าหลายเนาะ
เจ็ดโต
มันหนาวเลยนะ ทำมาฮะ
ตอนแรกมาหน่อยหัวเลย น้องใหม่
คุณนะอัน
โอ้มาเมื่อไง
หาตากแดดก็
อืม
อันนี้ก็เมื่อนั้นเคลียร์เอากระป๋องใส่กระสอบมันยังบ่ทันได้เคลียร์เบิดอยู่ บอกกระป๋อง เวลาเขาจูดนะเฮ้ยพี่น้องมันบ่ใหม่ ได้จะเคลียร์ไหม เด้ดิน่ะมาเลยนี่น่ะไปเสียเด้ อากาศเย็นไปพี่น้องเลย พอดีทั้งป้าเนาะให้เพิ่นมาเอาเสื้อให้พี่น้องเสื้อนอนเนาะ มันบ่มีไผนอน ปะไว้ก็มีแต่ ไอ้ แมงสาบขี้หนูว่ะ ก็เลยให้ทางป้าเราเอาไป ใส่ดีกว่าเพื่อนพี่น้องเลยว่าทั้งน้องเปลวเพิ่นกระโบนอน
ลูกดาวแกนั่นมากเมื่อวาน
แกบ่
ไม่
เออ แกไม่มาพาบ่
มานะ ไม่เทเตาเททาน <laughs> พอดีจุ๊บ
เออ
เออแกพื้น
ใส่หน้าใกล้บ่
เออ
ใส่คุดได้แล้วขุบมูค่ะ
แล้วแล้ว
เออลงเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ยังอยู่ดิ
ยังอยู่ตลาดอยู่ในกะ
<laughs> เกี่ยวลงขุมเรียบร้อยแล้วนะ
ยังบ่มีงบมันอยู่
ยังมีงบอยู่
มีงบเหรอ
<laughs> เสียโหลดโหลดเหล้าเลยเนาะ
ตัวนั่นนะ
เออ
งบยังบ่พอ
หาหาร้อยคุมนึง
อืม
บัดควมเพิ่นนั่น ลอยลอยว่าเอ้าคือบ่พูดฮอดพันบ่ฮอดพันนี่ได้งบตัวบ่มีหลาย <laughs> เพิ่นอันเออเพิ่นเอ้าเพิ่นช่วยกันยังบ่ชงมาบัดนี้
เออ จักเพิ่นสิซอยจัก
จักเฮิงมาใน
<laughs>
เพิ่นว่าสิซอยปุ๋ยสอบห
บัดนี้
เอ
นึง
อหาดนี้เนาะมีคนซอยปุ๋ยสอบหนึ่งอยู่
อืม นั่นได้มาหันยังบ่มาน่ะ ว่าผู้วันที่หกที่เจ็ดผู้อ้าว
เออ
มันก็บัดตัวบ่จะปลูกแน่บ่
อันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดก็ยังอีกอยู่สิไปมื้อ
บัดนี้ลงชาติ ลงชาติไปได้บัดนี้คันเพื่อผูยสิมาบัดนี้ว่าว่ะตัวบัดสิลงก่อนบัดขึ้นยังบ่มีว่ะ
อืม
ไปมารถขายแต่ข้าวเนาะ
<laughs>
โอ้สิเบิดได้ ข้าวเอาไว้อยู่เรือนสามสิบปลายบัดนี้ยังเหลือฮอดบ่สิบเนาะ
อืมอันที่บ่ได้ขึ้นเล่านะ
แม่น ขายด้วยวะตั้งแต่
อย่าแล้ว
นั้น
ตัวน้ำเหล้ายังมีอยู่
ก็คือว่านะ
จักโลเท่าไรบอกเข่าเลยเลย
หกพันหกพันปลายนะ
โล เออโลอยู่มันเก่า
มาถามแล้วจะ ข้าวหวานพืชกลางนะ
ยังมาขามนานบ่
มามือหน้ากากนะ
เออ
เลือกกินเบิ้ง หมักซุปหมักดิบนะ
บ่ บ่แตกแยกแล้วบ่
มันหัวโตขึ้นเตียง
ก็จะยันติเนาะ
ขนาดเสื้ออันถ้าปูแบบนั่นแท้ๆยังแยกเป็นคนละที่วะ
อืมเราต้องใส่ผ้าปู
แม่นนะหาดึงให้เนาะ
เออผ้าดึงไว้
ลูกหนึ่งที่ไหนนะ ยังมีชุกคักเลยมะขามกัน
แห้งแล้ว
อืม
แห้งเหรอ
มันหนาวนะ
มันหนาว
อืม
ทำมันห้อนนะจะไม่รู้
อืม
อากาศเย็น
มันแบบลืมเนี่ยนะ เลือกกินว่ะมันเป็นแต่กินกะกินบ่เป็นแต่กินกะทิม
อืม อยากอันอยากเปรี้ยวหวานแล้ว
อืม มันมะขามมัน อยู่หน้ามันนั่นได้แต่หึงเลย เขาก็กินเมี่ยงแน่คือว่านะ อ๋อมาแต่ทางไหนบ้านนี่ ที่นี่คือบ่เห็น
อยู่แถวโรงเรียนนี่แหละ
คือบ่เห็นกิน มากลับไปทางได้สมอยสิมีคนว่า มากลับมาบ่เห็น
ก็คือเดี๋ยวก็ได้เอาเสียงไม้เนาะเป็นตัวแทนเนาะ
แม่นน่าจะเก่าเชียงใหม่นะ
งงงงเลยเนาะ
นะยำไหลกับเพิ่นเมา
นี่บ่ค่อยอยู่ ช่วยๆเพิ่นจังมา มันหนาวมันก็ได้ไปหาตากแดดตากลมแถวเลิน
แม่มันคือบ่เห็นเนาะแม่น
ขึ้นเฮือนเช้าขึ้นจะ
มาสองมื้อยังบ่เห็นของเรือเลย กินไปดูเพิ่น ยังเอาผู้สาวมานํบ่นี่กะ
<laughs>
โอ้ยขาดแน่เนาะ
ลูกไผ่ <laughs> ประจำเพื่อน เนาะสาดเนาะบ่แน่แก้มแตกบ่แน่
แล้ว
เอ้ย
ได้นี่
เพิ่นบ่หนาวเนาะ
หยุดเจาะนะ
ย่าเยี่ยม
เออสุกคักแล้วปูทาง
พี่เวลเกิบแล้วลูก
มึงนอนกันเมื่อแล้ว
เอ้ยสิเมื่อได้เด้อบัดเด้
เนื้อป้าอะไรได้บ้านี้
พ่อได้ดีฟิว
อะ
เอายังอยากดิบอยู่
บ่เอ้ยเมื่อนำบ่
เอ้ยเมื่อ
เอ้ยเบลเอ้ยเบลเมื่อนำบ่
เดี๋ยวน้ำให้พวกฝูงน้ำ
เนื้อน้ำ
พ่อชิไปหน้าเลย
ไอ้เบล
ตอนนั้น
เอ้ยเบลไปหน้าบ่
ไป
ไปหน้าบ่ไปนอนหน้าบ่ ฮะ
บ่
นอนหน้าบ่ซุมื้อนี่
นอนเพื่อน
นอนเฮือนแน่ เป็นคนบ้านนะบ่บ้านเนี่ยนะ
คนบ้านแล้ว
เออเกี่ยวเป็นคนทงนะ
คันไม่ลงหมักมูแล้วก็สิเป็นคนคงแล้ว
เออ
บ้าปิว
นี่ยังเป็นคนอยู่บ้านอยู่
คุยบ้าปิว
เดี๋ยวเนาะปลูกหมูร่อนเผาปลูกหมูแหละบัดนี้
ไก่กับลายครับนี่มันไก่เจ้าของเนาะ
อืม
ไก่เสียเพื่อนนั่นแหละไก่น้อยไก่
ว้าย
ปลูกผักปลูกหญ้ากันหญ้าไก่แน่เนาะทำบ่เฮ็ดไอ้
อย่างเนี้ย
ละเอียดเรียบร้อย
ว่าอยู่นั่น
บ้า
ทำนี้ไก่นั่น
แม่ อยากมากับเพื่อนเลยอ่ะ
สบาย
เอ้ยเอ้ยใหม่สิไปหน้าได้ลูก
ค่ะ อะไรอยากไป
เอ้ยใหม่สิไปหน้า
หน้าป้าแล้ว งานเด้อ
ปากหน้าเด้อ
แม่
โดย
ตอนเมื่อไปแม่ตอนมันคำเรียกว่าสิมาหาพ่อละ
ทำบ่มีแน่เนาะ
เออ
สิไปดินน้ำบ่ดินน้ำได้
จะไปด้วยไหน
ไปหน้าน้ำบ่
เฮ้ยคือสิซื้อหรอกไปเลยไปคัดจากมา
หนาวมาแล้ว
ไหน
เออมันหนาวเนาะหนาวได้เพิ่นเหรอ
เพื่อน เราเรื่อง เกิดเกิดเกิดใจครับ
หนาวคือบ่ใส่เสื้อ
เฮ้ย
ดูปลากันเด้อ
แม่กี่มา
คือบ่ใส่เสื้อ
เย้
ก้นหนาวเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้ย่ำเอาเบิ่ง
เอารถจอดไปนี้
ไอ้ทอมมันนั้นตีแต่ก้นได้ยามใดกัน
เอารถจอดไปน้ำ
เออ บ่
ใส่เลยก้นมัน
เนื้อนะเนื้อนะโพดโพ
กู
ยามใดก็มือใส่ก้นแล้ว
ไป นี่
บายบ๊ายบาย
บายแม่บายค่ะบายไทยค่ะ
บาย
บายบายบาย
เออบายเป็นอยู่ดิ
จุ๊บนะ
เออ
บายบาย
ดีใจว่าได้เสื้อนี่ดีใจว่าได้เสื้อใหญ่เมื่อนอนนี่
ใจลูกหลาน ดีใจ
ฮะ
ดีใจค่ะ
เมื่อจะชินอนพอดีจะบ่ ให้พ่อกับแม่นอนบ่
โอ้
บ่นอนพอดีแล้วเนาะ
นอนเดียวได้
นอนเดียวได้
เออนอนเดียวโลด
นอนเดียวไล่ป้าป้าเด้อฉันนะ
เออ นอนเดียวเลยต้องให้นอนพ่อแม่เนาะ
ดีใจเด้อฉันอ่ะ
โอ้ ยไง
เออนอนพอเดียวเลย
นี่มาขามมาขามทุกคนมานั่งมานั่งอยู่
ควงไปควงมาเลย
เด้อป้าเมื่อก่อนเด้อเด้อ
โอ้ยเบิ่งหัน
มาไล่เลย
อ่ะเปิดเมื่ออะไรพี่น้องเลย <laughs> อากาศหนาวบ่ยอมใส่เสื้อแขนยาวเลย เอ้ยสัตว์เพิ่นเนาะ โอ้ขี้ฮ้อนขี้ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ลมแท้นี่ เปิดผ้าเปิดกล่องมาหอยพี่น้อง ต่อจากไอ้ที่เอาเสื้อ ให้ป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย คลิปต่อตอนนี้เลยเนาะ
ป่า
ไปเบิ่งพักขี้เด็กให้แม่เฒ่าก่อน
ลุง
เออน้ำเตี้ย
ลุงที่
ป้าจู คือมีแต่ธงแท้เนาะเบล อันนี้ธงเป็นธงยังไงพ่อพี่น้องเอ้ย ธงมาแต่ทางไก่เพิ่นได้เลยนะ บ่ได้แม่นอยู่แถวนี้ได้ ธงหมายว่าเพิ่นไปเฮ็ดเฮ็ดนะเพิ่นเพิ่นปลูกเฮ็ด เพิ่นปลูกเฮ็ดเดี๋ยวบัดนี้เพิ่นเอาอัน โตที่เฮ็ดมันออกเบิดเนาะ แล้วเพิ่นก็มาถิ่มไว้อยู่นี่นะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าหนาขึ้นแม่ลูกเปลวเป็นขยะแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
อ้าวแม่ฮะละเป็นเพื่อนเฮา
โดย แม่นบ่มันมามีได้ก็ออกไปได้เลยอันนี้ก็ได้
แม่ อ้าวกับเพื่อนเพื่อนเฮาเหยียบมาป่ะ
ของ ของเจ้าแม่ถิ่มบ่ได้ จุดถิ่มบ่ได้ของเจ้านะ มีเดือดหรอออกมาพี่ดอก ใช่เรื่องพักขี้เด็กให้ไม่เท่ากัน เราเราอยากพักขี้เด็กให้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยปงอยู่พักขี้เด็กนี่เบล เออหนองสระให้พี่น้องเอ้ย หนองสระใหญ่ ใช่เบิ่งค่ะ หอมบะพงเนาะ หอมบะพงอ่ะ มันอยากมีอยู่แบบว่ามันกำลังแตก อีกจักสองสามมื้อ นะ กำลังแตกไงพี่น้อง นะกำลังแตกยอด ซ้ำนี้ยังบ่ได้ไปเบิ่งก็ไงดอก ค่ะพี่น้องเลย เพิ่งพากันอาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> บ่มีเนาะ กกพักเล็กยังบ่ทันได้โป้งเลยพี่น้องเลย
แม่หมามันนำมา
ใช่เบล
ฮะ
ใช่
ไปเลย
บ่มีซ้ำ ผักขี้เหล็กบ่ทันละโป้ง หาจะเห็นแตกยอดน้อยๆน้อยๆ อ่าเนาะมันยังบ่มีเนาะ มันกกนั่นยอด
อยู่นี่
อ่ะโอ้ เล็กหน่อยเลยพี่น้องเล็กหน่อยขามออกเลย
ป้าแม่สิ สิ
อ่ะยังบ่มีเนาะ เพนว่าเพิ่นอยากกินว่าเราจะแกงใส่กระดูกหรือว่าหนังงัวให้พี่น้องเลย แกงใส่หนังเข้มมาแหละ แม่น้องเปลก็บอกเพิ่นอยู่ว่า ถ้าผักแคเล็กมีอยู่ตลาดแรงมันก็ต้องมีขายนะ
แม่ห้องเราก็จะ
มีอยู่ตลาดแรงกับบ่มีโดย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 จัดการไปได้ลูก
แม่ แม่
ยังบ่โป่ง สามต้นสี่ต้นก็ยังบ่ทันได้โป่งเลย หายแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้เนาะ หายผู้เฒ่ารอเกิดได้เนาะเดี๋ยว
มันก็เกิด
จักเป็นได้ไหนพ่อแม่ผู้น้องเอ้ยเมื่อวานเด้เพิ่นได้นอนเตียงนะ ว่าจะขึ้นไปถามเพิ่นอยู่หำบ่ได้ขึ้นดอกบ่นี่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยแม่น้องเปียวว่าจะไป เพื่อนน้องอยู่นี่เพิ่น จักเพิ่นโทรมาบอกว่าจะเพิ่นไปซื้อกระปุ้น มาห่อกัน มาห่อกระปุ้นเด้อว่าซั่นเนาะเบล โอ้เนาะในสวนโรงเรียนเพิ่นก็ปลูกผักนะพี่น้องเอ้ย
อะไร
แม่นบ่ดอก
แม่
โอ้เนาะเฮาบ่ต้องหายากเด้อผักเนาะ
ของอีหน้าตัวน้อยของอีกิน
ชุบพักเพิ่นเฮียเพิ่นหายนี่เพิ่นก็ว่าเฮือนเฮาได้เอาเนาะเบลเนาะ
ของอีกินตัวใหญ่
เฮือนเฮาใกล้ซับ เพราะว่าได้ยินตลอดเนาะพี่น้องเอ้ย ไผมาลอกผักนี่ว่าซั่นนะให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ว่าเฮือนเฮาได้อยู่ใกล้ซับ ว่าเป็นยังไงว่าตั้งแต่เพิ่นปลูกผักนี่บ่ได้เคยมาใกล้เทื่อให้พี่น้องเอ้ย หาได้ยินตลอดดอกนี่ครูเพิ่นห้อง คือสิห้องให้เฮาได้ยินบ่จักที่ใด <laughs> ห้องได้ยินก็สิบอกเลยนะบ่ได้เคยใกล้สวนเพิ่นจักเทื่อ บางทีไอ้ลูกศิษย์เพิ่นนะ ที่เขาเจ้าก็ก้นเอาก้นเมื่อให้ชูพ่อชูแม่กินเลยเนาะ
แม่ กินไหนเขามาฟังเลยแหละ
พูดปะไปทางนี้ก็ได้ห้อยงัว ตามห้อยงัวเลย อันนี้มันเป็นทางอย่างไรพี่น้องทางงัวมากินน้ำ นี่มีแต่ถุงยางเนาะมีแต่ถุงพลาสติก ถุงปลูกเห็ดปลูกเว้ยเพื่อน
ทำ ทำทำมันบ่เปื้อนค่ะกะพักเลย
ถ้ามองนี่แปะได้เพื่อจะไปถิ่มใส่ได้เนาะ
นอนนี่บัก
โอ้ยมองถิ่มได้เลยเนาะ
เออแมงงัว
งอกินน้ำตีโดด
มันไม่ได้คิด
ปะ กินน้ำบ่งอยกินน้ำได้ทำมาตันทางเลย
อืม
ไปฮะ
เอ๊ะ
เอาคนได้ลงมาเลยไป
เอ๊ะ
ไปพากันหมุนป่าแล้ววันนี้ ว้าเนาะเอ๋ ทำเด้อ งัวควายรังมากินน้ำน้องสะเลยพี่น้องเลย นี่แหละงัวอยู่บ้านกับชีรังมากินน้ำอยู่นี่แหละ
มันก็ค่อยๆลงกินเนาะ
นั่น
มันแล่นไปถึงไม่ฮะ
ฮะ
แม่ตอนนั้นสิไปนะไป
ไปเดี๋ยวนี้แล้ว
แม่อยากไปหาลูกกันนะ
ไปแค่นั้นน่ะ
ไปกะค่อยๆย่างไปอะไรไป
เอาไปแล้วแล้วไปเออ
รถไฟมาแล้ว
อ่ะ
โอ้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยละ
เอออยู่สาวทั้งหลายแล้วติ โอ้ผ่านแล้วผม
ไป
เดี๋ยวไปหาลุงเพิ่นไว้พี่น้องเลย
แม่แท้นี่อะไรที่มันไม่เห็น
ใช่
เขาเก็บกับเอื้อยเจอกับบี้กินฮะนะอยู่ในปล่องนั่นฮะนะ
บอก แม่นบอก
แม่
โอ้ กำแพงงามกว่าเฮือนนะบัดนี้เนาะเบล แพงงามกว่าเฮือนแล้วบัดนี้เอาง่าย ช่องขมานี่กำแพงเล่นได้นั่นนี่
หาเงินบน
<laughs>
เอง
เดี๋ยวมาเลยเห็นกำแพงได้งามกว่าเฮือนบัดนี้ อ่ะสวัสดีเด้อทางนี้ อ่ะ <laughs> ลงที่โรงแรมนะเมาอะไรเมาสีละบัดนี้
ไหว เราเมาสี เนาะเบล เมาสีแล้ว
ได้เนาะทาแล้วก็เซ็ตไว้ก่อนเด้อ
ได้ได้ได้ หกเนาะ
เดือนหกพุ่นแหล้ว <laughs> ลงนาพอดีเลย พอดีได้นะนะ วันปลูกมันนะว่าปีนี้
จังหวะ
ปลูกกันอยู่บ่คือเก่า
คือเราแน่นอนยังบ่ได้ทุนคืนเนาะ
เออยังไม่ทันคืน <laughs> ขาดลายเท่าว่าทุนนะ
แม่ แม่เมื่อคืนนี่เขาดิ แม่แม่
โอ้สี่ห้าแสนนี่นะ
แม่
สี่ห้าแสน
แม่
ประมาณแล้ว
แม่เมื่อคืนนี่เขาดิอันนี้เรือปันด่างออก
โดยเด้อ เออเมื่อคืนนี่
อ่ะ
เสด็จนี่นะมันล่างออกบ่ เออนี่บ่ติดเลยเนาะ
ถ้ามันแห้งกลัวมันสีติดถ้าใส่สบู่ก่อนมันสีออก
อืม แห่งกวนสิติด บ่
มันจนขาวแปะแบบนี้ ถ้ามาใส่ขี้ดินกลัวมันสีดำกลัว
เออถ้าใส่ขี้ดินมันสีดำติดเด้อ
อืม
ถ้าลุงมาหาอยู่ซ้ายเลยเนาะอันกิ่งนี่
อืม
หาว่านี่
หาว่า
อืม
ไหนบอกคือล่างฟ้าไปนี่เนาะ
<laughs> บ่ต้องแปลกใจแล้ว
ที่ว่าบุกมีไปใช่เนาะ
เอาแม่ก็เข้าเอาไปท่าดิน
เออ
เข้าเอาไปร่างโต๊ะโต๊ะเออ
เออ
เอาไปร่างโต๊ะ
ถ้าอยู่เพื่อนนะมันต้องแปลกใจ ป้าจะปะขึ้นเพื่อนสาวกันปะ โทรนำเลย
อะไรหรอเจ๊
ไปเบิ่งพักขี้เล็กกับบุปุ้งใช่
ที่เล็กใช่
อยู่หนองสายได้
ไปแน่นะเจ๊
นี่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 มา
เออ
ไปแล้วนะเจ๊
เขาไปตัดเนาะ
ยังบุปุ้ง
ไปแล้วนะเจ๊
ไปแมน หาตาถิ่ม
ไปก่อนนะเจ๊
ไปก่อนนะเจ๊เจ๊แบบเจ๊ใส่ เจ๊ลุงเตี้ยป่ะว่าดีๆว่าดีๆอ่ะ
เจ๊ลุงเตี้ย
โอ้
เจ๊ลุงไงค่ะ เจ๊ลุงสา บ่ บ่คือว่าอะไร เออลุงบ่คือ
เป็นเจ้ที่สิหาผัวได้อยู่บ่ฮะเร็ว
วาย
บ่ได้
ลุงว่าหาผัวบ่ได้แล้วกันแบบนี้
ดีแล้วเนาะ ได้ได้เมียก่อนเป็นเจ้เนาะ ไปงานคอแห้งเจ้า เอาตกเลยค่ะ ปะ ปะก่อนเถอะ ค่ะโอเคเนาะให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลกับสิขอลาก่อนเด้อเนาะ บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะ กลับมาติดตามนะครับส้มซองของแม่น้องเปลมาตลอด
หนึ่งสองสาม
สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายด
สี่ห้า หกี
สบายดีกัน
เจ็ดแปดเก้าสิบสบายดี
เอ๊ะ สบายดี
หนึ่งสอง